หลังจากที่คลิปเปิดการ์ดของเรา ห้า คลิปแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าประสบความสำเร็จมาก น้องๆเนี่ยตามกันไปทุกที่เลยฮะ ไม่ว่าจะ Facebook ผมไม่ว่าจะไลฟ์ผมในนีโม่ไม่ว่าจะนู่นจะนี่ พี่ครับเปิดแพ็คการ์ดหน่อย ซึ่งผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมสามารถไปหาแพ็คการ์ดราคาถูกมาได้แล้ว แล้วก็มีหลายแบบซะด้วย วันนี้ครับเราจะมาเปิดตำนานกันต่อ กับรายการเปิดการ์ด Time ซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่าผมซื้อมาจากไหนนะครับผมเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูกันแล้วว่าเรามีการ์ดอะไรมาเปิดบ้าง ดูนี่ ว้าว ไอ้ไม่บัง นี่ที่แน่นอนนะฮะเราก็ยังคงมีกล่องเขียวอยู่เหมือนเดิม รู้สึกว่าตำนานกล่องเขียวรอบแรกของเรานะครับผมรู้สึกว่าผมเกลือมากนะครับถึงแม้ว่าน้องๆอาจจะชอบโอบิโตะก็เถอะ แต่ว่าสำหรับฉันนะฉันไม่พอใจมันอย่างมาก เพราะว่า เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นารูโตะมันออกน้อยมากเลย วันนี้ครับเราต้องมา rematch กันนะครับผมกับกล่องเขียว ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการเปิดการ์ด Time นะครับผมหวังว่าจะไม่พูดชื่อรายการผิดนะซึ่งแน่นอนนะครับก็จะเป็นการเปิดการ์ดนารูโตะที่น้องๆชื่นชอบกันนั่นเองนะครับผมคือส่วนตัวผมชอบนารูโตะอยู่แล้วนะครับแหมดูจากฟังโกป๊อปของผมที่ตอนนี้กล่องการ์ดบังอยู่นะครับแน่นอนอยู่แล้วแต่กล่องที่แล้วเนี่ยมันแทบไม่ให้นารูโตะเลยนะครับจนกูเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะไอ้การ์ดที่กูเอามาเปิดเนี่ยมันใช่การ์ตูนเรื่องนารูโตะป่าวะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมซื้อมาสามกล่องเลยนะครับผมกล่องแรกก็แน่นอนนะครับกล่องเขียวที่พวกเราคุ้นเคยกันในตำนานกล่องเขียวกล่องแรกกล่องที่สองนะฮะอันนี้เป็นนารูโตะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่านี่จะเป็นคนละกล่องคนละยี่ห้อนะครับผมซึ่งผมแอบเสียดายมากเลยคือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมลืมดูนะครับว่ามันยี่ห้ออะไรนะครับผมคือผมอยากได้การ์ดยี่ห้อเดียวกันนะเออคือรูปแบบการ์ดมันจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนนะครับผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะทิ้งดีไหมเนี่ยแล้วอีกกล่องหนึ่งนะฮะผมบอกได้เลยว่ากล่องนี้เด็ดมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นนารูโตะเหมือนกันนะครับซึ่งมันจะยี่ห้อเดียวกับตัวกล่องเขียวนะเออนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยการ์ดจะน้อยนะครับผมจะมีแค่ประมาณสิบแปดแพ็คเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่ามันได้การ์ดที่โหดกว่าในกล่องนี้แน่นอนแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะกลับมาเปิดตำนานกล่องเขียวนะครับผมซึ่งแน่นอนก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันผมต้องอธิบายก่อนว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างกล่องเขียวหนึ่งกล่องนะครับผมจะมีแพ็คการ์ดทั้งหมดสามสิบแพ็คนะครับและแต่ละแพ็คจะมีการ์ดทั้งหมดห้าใบนะครับตัดไปหนึ่งใบก็คือใบสะสมแต้มนะครับผมซึ่งอันนั้นเราใช้ไม่ได้อยู่แล้วส่วนสามใบแรกนะครับจะเป็นการ์ดระดับ R ธรรมดานะครับผมก็จะมีรูป character รูป art อะไรต่างๆนะครับผมและใบสุดท้ายนะครับใบที่สี่ตัวนี้จะเป็นใบลุ้นแต่ละซองนะครับจะการันตี เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับผมก็อาจจะได้ เอส อาร์ นะฮะ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ ซี พี นะครับผมแต่ว่า ยู อาร์ กับ ซี พี นี่อย่าหวังเลยซึ่งกล่องนึงเนี่ยนะครับเอ่อเขาการันตีมานะครับว่ามันจะมีหนึ่ง ซี พี แล้วก็หนึ่ง ยู อาร์ นะครับผมก็บางกล่องก็ไม่มีนะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีนะคืออันนี้เนี่ยผมแอบแอบไปดูมาแล้วผมก็เลยรู้ไงว่าหนึ่งกล่องมันการันตีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่า อีกสองกล่องที่เหลือเนี่ยกูไม่รู้เลยว่ามันจะมีกี่ ซี พี กี่ ยู อาร์ ตะไบกันไกหรืออะไร แต่เพื่อความสนุกนะครับผมจะไม่ spoil ตัวเองนะครับผมจะไม่ไปหาคลิปเปิดการ์ดดูแล้วนะครับเราจะมาเปิดกันโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย แต่ไม่ใช่วันนี้นะฮะวันนี้เราจะมา rematch กล่องเขียว ซึ่งกูเอากล่องขึ้นมาหลายรอบแล้ว เปิดสักทีเถอะอ้อลืมบอกไปนะครับผมคือต่อจากนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ยืดซีรีส์ของแพ็คการ์ดละนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเปิดหกแพ็คต่อคลิปเนี่ย จริงๆกูก็คิดว่ามันพอแล้วนะเออคือมันตัดต่อง่ายด้วยแหละนะครับแม่แต่คือเราซื้อมาหลายกล่องนะครับผมคือถ้ากล่องหนึ่งจะห้า อี พี เนี่ยโอ้โหสามกล่องสิบห้า อี พี ผมว่ามันเกินไปหน่อยอีกอย่างกูอยากรีบลุ้นเร็วๆด้วยแหละต่อจากนี้นะครับกล่องเขียวนะครับผมผมจะแบ่งเป็นแค่สาม อี พี เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าหนึ่ง อี พี เนี่ยเราจะเปิดกันทีละสิบซองเลยและรูปแบบการถ่ายของเรานะครับจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับปกติเราจะลุ้นกันหน้ากล้องแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์พิเศษ ก็คือโทรศัพท์กูนี่เองเออไม่ได้กล้องวิเศษวิโสอะไรนะฮะมุมมองมันก็จะแบบว่าเออค่อนข้างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับได้ลุ้นการ์ดไปพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่มานั่งลุ้นหน้ากล้องคือบางทีมันก็ติดขัดปัญหาบ้างซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าผมมาโยนหินถามทางเลยนะครับผมถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยการถ่ายรูปแบบนี้เนี่ยมันดีกว่าแบบก่อนที่ลุ้นหน้ากล้องหรือเปล่านะครับผมก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้ซึ่งพวกมึงยังไม่ได้ดูคลิปกันเลยมึงจะคอมเมนต์ยังไงวะ อ่ะนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตากล่องนะครับซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับข้างกล่องมันก็จะเอ่อค่อนข้างบุบบุบบี้บี้หน่อยนะครับอันนี้น่าจะขนส่งมาไม่ดีนะอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นของแถมที่เขามีมาให้แต่ละกล่องนะครับจะมีตัวเข็มกลัดนะครับและบางกล่องก็จะเป็นแหวนอ๋อผมลืมบอกไปนะครับคือผมจะแปะรูปหน้าผมที่ถ่ายด้วยกล้องตัวหลักเนี่ยนะครับไว้มุมสักมุมหนึ่งนะครับผมจะได้เห็น reaction ไปพร้อมๆกันนะแดกน้ำแป๊บ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันซิ อ่าเปิดกล่องมาอ่าเดี๋ยวนะอันนี้เนี่ยของแถมของเรานะฮะเหมือนจะเป็นแหวนนะผมซึ่งโอ้โหดูขนาดแล้วแม่งเล็กมากเลยที่จะใส่ <laughs> ไอ้จะใส่นิ้วกูไม่ได้เอาเป็นว่าก็เออเป็นของเก็บเท่ๆไปแล้วกันนะแพ็คการ์ดของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เราจะมีทั้งหมดสามสิบซองนะฮะเดี๋ยวกูเอาออกมาทั้งหมดเลยดิเอากล่องเก็บไว้ตรงนี้ น่าจะครบอยู่มั้งฮะสามสิบซองเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งแล้วก็เอามาสับนะครับผมมันจะได้เรียกว่า random กันนิดนึงนะฮะเผื่อสมมุติมันมีการล็อกซองมาอะไรอย่างนี้นะครับผมเราจะได้เรียกว่ามาลุ้นพร้อมๆกันนะเผื่อ อี พี แรกนี่ ซี พี ยู อาร์ ออกนี่ทำไงเนี่ยอ่ะกองแรกเสร็จเรามากองสองกันต่อไอ้เหี้ยกูแบ่งไม่เท่ากันด้วยไอ้เหี้ยกองสองรู้สึกจะเล็กกว่าสับง่ายกว่าเยอะเลยรวมกองกันแล้วก็อ่าสลับสลับไปอีกนิดนึงอ่ะ เรียกได้ว่าโคตรมหา random อ่ะเดี๋ยวผมหยิบซองจากกองนี้แบบ random ด้วยแล้วกันครับอ่ะหนึ่ง สองเอ่อตรงกลางสามอ่ะข้างหน้าอ่ะสี่ ห้าอ่ะ หก เจ็ด แปด เก้า อ่าใบสุดท้ายใบสุดท้ายอ่ะกูคลีออกเลยมาซองไหนดิซองไหนดิเอ่อเอ่อเอ่อซองนี้แล้วกันแม่งโดเดเดี๋ยวเราลองมานับกันดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก่อนเริ่มขอแดกน้ำแป๊บ เราก็ยังคงมากับกรรไกรคู่ใจของผมนะอ่าเปิดซองฟืบเฮ้ยทำไมมันแข็งๆวะ เจ๊กูตัดโดนการ์ดปะเนี่ยตาเอเจอเป็นคันคุโร่คันคุโร่นะฮะคันคุโร่ป๊าบชิกะเอ้ยชิกามารุอันนี้เราเคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยอ่าต่อมาอุ้ยซากุระว่ะไปต่อไปไปต่อไปเลยไปต่อไปเลยไปอุ้ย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 เห็นคำว่าอาแวบๆแล้วฮึบฮึบเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวซองแรกมึง ยู อาร์ เลยเหรอมึงจะบ้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ย ยู อาร์ จริงไอ้เชี่ยนารูโตะปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยหน้ากูแดงหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดคลิปแรกซองแรกมึง ยู อาร์ ออกเลยแล้วเป็น ยู อาร์ นารูโตะซะด้วยเฮ้ยบ้าไปแล้วพระเจ้านะครับผมนี่นะฮะเป็น ยู อาร์ นารูโตะนะครับผมซึ่งหนึ่งซองเนี่ยมันการันตี ยู อาร์ หนึ่งใบนะฮะโอ้ยเหี้ยอันนี้กูไม่ได้เตรียมนะไอสัตว์อันนี้กูพูดจริงไอ้เหี้ยนี่คือดวงจริงๆเลยนะฮะโอ้นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นนารูโตะนะฮะร่างน่าจะเอ่อหกวิถีหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะเออแต่โอ้โหโอ้โห คือแค่เป็นนารูโตะนี่กูก็ดีใจแล้วนะครับนี่โอ้โห ปิดคลิปได้เลยเนี่ยจริงๆนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นใบเอ่อเก็บแต้มนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรานะฮะเยี่ยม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 เปิดซองแรกมาก็ตึงเลยว่ะวันนี้มาซองถัดมานะฮะอ่าไปกันแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าเราเปิดสิบซองนะครับผมอ่าใบแรกนะฮะมาเป็นซาโซรินะครับผม ใบที่สองนะฮะเทนเทนใบที่สามคุเลไนว่ะเยดโดอันนี้เราไม่เคยได้นะฮะโอ้สวยมากการ์ดแบบธรรมดา rank R เนี่ยนะครับจริงๆก็สวยแล้วนะเออมันมีความวิบวับนะครับผมแต่ว่าใบต่อมาเนี่ย มันจะลุ้นยังไงวะเฮียกูรู้สึกชินลุ้นหน้ากล้องมาแล้วอะฮึบ ฮึบฮึบ เอส อาร์ นะฮะอันนี้เป็นอาจารย์คากาชินะครับเฮียทำไมกล้องมือถือกูไม่ค่อยโฟกัสเลยวะเออมันน่าจะเบลอๆหลอนๆนะฮะโอ้นะครับผมอันนี้มากับสัตว์อัญเชิญของเขานะครับเป็นเอ่อลูกหมาไอ้ที่กล้องกูเบลอจังวะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขออนุญาตเช็ดกล้องกูก่อนคือมึงเล่นเปิดคลิปมาเจอ ยู อาร์ นารูโตะซองแรกไอ้สัตว์คือแล้วประเด็นคือกูเปิดสิบแพ็คซะด้วยนะฮะไอ้เหี้ยมันกล่อยทั้งคลิปเลยเนี่ยกูขอร้องแหละ ซี พี มึงอย่าออก อี พี แรกเลยนะฮะมานะฮะซองที่สามนะครับผมมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรโอ้โหเปิดมากาละโบเชโบชะเลย ต่อมานะฮะมาดาระ ต่อมาเอ้ยแอบเห็นใบทายนิดนึงใบต่อมานี่ซาบุสะนะครับผมและใบลุ้นฟับ เอส อาร์ นะฮะอันนี้อาจารย์อันโกะนะครับผมซึ่งภาคโบรุโตะนี่ก็คือเอ่ม สงสัยแดกเยอะไปหน่อย เออใบนี้ก็เอฟเฟกต์สวยดีเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเออสีม่วงๆแดงๆนะฮะเอ้ยสวยเฮ้ยเราเปิดได้ตัวแปลกๆเยอะนะครับผมซองที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสี่เหรอไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับแล้วนะฮะกูตื่นเต้นมากเลยเฮียคือซองแรกกูได้นารูโตะมานี่คือต่อจากนี้นี่คือแม่งกูไม่ลุ้นอะไรแล้วอะเปิดมานะครับด้วยฮินาตะนะฮะมีนารูโตะก็ต้องมีฮินาตะนะครับแล้วก็มีคิบะนะฮะอ่าสัตว์ถ้าใบต่อไปเป็นชิโนะนะชิโนะชิโนะชิโนะหรือเปล่าโอ้ยเป็นคนโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใบท้ายใบท้ายอะไรวะนะเฮ้ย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 มันแปลกๆนะใบต่อไปอ่ะมันแปลกๆนะแปลกแปลกไอ้ เอส เอส อาร์ โอเคกูนึกว่าเป็น ซี พี เฮียคือรูปแบบการ์ดมันแปลกไงเออนะครับผมอ่าเป็น เอส เอส อาร์ หัวเหลืองมาแบบนี้นารุ มินาโตะนะฮะไอ้เหี้ยกูเห็นขอบตอนแรกเนี่ยกูนึกว่า ยู อาร์ ซี พี อะไรอย่างงี้เลยนะโอ้นะครับผมโอ้โหใบนี้สวยมากนะฮะโอ้ แล้วใบต่อไปก็เก็บแต้มนะครับไม่มีอะไรเนี่ยอ่ะผมให้ดูในกล้องด้วยอีกทีหนึ่งนะผมเนี่ยดูความวิ่งวับของแม่งอ่ะโอ้โหคือแบบวิ่งวับมากเลยใบเนี่ยเออสวยนะฮะซองต่อมานะครับผมโต๊ะผมอาจจะเลอะนิดนึงนะครับเพราะผมขี้เกียจเก็บกวาดนะครับเรียกได้ว่าให้มันเป็นบรรยากาศในการเปิดการ์ดไปแล้วกันเนาะเปิดมาเป็นซาสึเกะตอนเด็กนะฮะอ่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยได้หรือยังนะเออนะครับผมใบต่อมาปึ๊บอ่าโจจิใบนี้เรามีแล้วนะครับผมผมลุ้นอย่างนี้ดีกว่า ลุ้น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 ยังไงดีวะเอ๊บฟ้าบอ้าวอาจารย์ไก่ว่ะเฮ้ยอาจารย์ไก่แล้วไม่เคยได้นะฮะโอ้โหแต่ว่าเอ่อ art นี้รู้สึกจะมองหมองไปหน่อยนะฮะคืออาจารย์แกไม่ใช้ครีมกันแดดอะไรงี้บ้างเลยวะเนี่ยและใบรุ่นของเราได้แก่ ฮึบปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอส อาร์ นะฮะอาจารย์คากาชิเฮ้ยอาจารย์คากาชิกูออกสองตัวแล้วนะ อี พี เนี้ยมานะครับซึ่งอันนี้พี่แกก็กำลังเก๊กเท่เก๊กหล่ออยู่เลยนะฮะซองต่อมานะฮะเหลืออีกกี่ซองวะเนี่ยเหลืออีกประมาณเอ่อสี่ซองตาเอเปิดมาเป็นเทมารินะฮะและใบต่อมาได้แก่ อาจารย์คาคาชิอีกแล้วโอ้โหเราเจอกันบ่อยแล้วเนี่ยและใบต่อมาครับนั่นก็คือก็คือซาสึเกะอ่านี่เราเหมือนจะมีแล้วนะผมจำได้และใบรุ่นนะครับผมแต่ เอ เอส อาร์ นะฮะหัวขาวโอ้โหรุ่นสองแน่นอนรุ่นสองแน่นอนโอ้นะครับโอ้ยรุ่นสองเป็นตัวที่ผมอยากได้มากและคือรุ่นสองแม่งมาต่อจากซาสึเกะด้วยนะฮะนี่นี่ถ้าทั้งสองนี้มีอุจิวะนะครับผมแล้วมาโผล่ เอส อาร์ รุ่นสองนี่คือฮาเลยนะซองต่อมานะครับอันนี้น่าจะซองที่เจ็ดนะครับผมแต่เอเปิดมาเป็นซากุระเด็กนะครับผมเยี่ยมเยี่ยมเปิดมาเทมาริเด็กโอ้โหเยอะแม่งสองซองติดต่อมาคาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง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 เทมาริคาคาชิติดกันสองซองอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยนี่กู random สุ่มซองสุดๆแล้วนะและใบลุ้นได้แก่ เอส อาร์ เดอิดาระไอ้ไอ้เหี้ย art นี้กูเคยได้บอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยคือ เอ อาร์ มันโผล่เดอินี่กูก็เสียวๆนะฮะกูกลัวกูจะได้ art ซ้ำมากเลยคือถ้ากูได้ art แบบ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ซ้ำนี่ถือว่าโคตรเกลือเลยนะฮะโอ้นะครับผมมาซองที่แปดโตะนะโตะนะมึงออก ยู อาร์ มาซองเดียวนี่มึงหายยาวเลยนะตาเอเปิดมาครับรุ่นหนึ่งแล้วใครต่อเอ่ยใครต่อครับมินาโตะเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีโฮคังเงะหนึ่งแล้วเรามีโฮคังเงะสี่งี้ก็ต้องรุ่นสามหรือเปล่าหรือไม่ก็รุ่นห้าเอ้ยเอ๊ะมันจะให้ดูใบท้ายอย่างเดียวเลยว่ะเฟิบนะฮะอันนี้ซาสึเกะนะครับผมเอาละใบลุ้นของเราซองนี้ นั่นก็คือก็คือ เอส อาร์ เอส อาร์ ใครอะใครกาละเหรอนี่โอเค นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกาละนะครับน่าจะเป็นตอนที่กำลังไปช่วยล็อกลีนะชุดนี้เฮ้ยสวยสวยสวยมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยซึ่งในเรื่องไม่มีนะฮะ มีบอกว่าอย่าลืมเราใกล้จะถึงความจริงกันแล้วนะฮะถึงซองที่เก้าซองที่เก้าของเรากูขอนารูโตะบ้างเหอะเอาจริงไอ้เหี้ยกูเปิดทีละสิบซองนั่นหมายความว่าเรามีกันแค่สาม อี พี เองนะเพื่อนมึงต้องมี เอส อาร์ นารูโตะ เอส เอส อาร์ นารูโตะโผล่มาบ้างแล้วตาเอนะครับอ่าขี้ใบกันนะฮะใบแห่งความเกลือนะผมและใบต่อไปต่อไปเอ่อเอ่อซาโซริซาโซริแล้วก็แล้วก็แล้วก็เทนเทน เอาละใบลุ้นเดี๋ยวกูขอแดกน้ำแป๊บ แม่งคือซองรองท้ายแล้วไงเฮียคือมึงออกตัวดีๆมาให้กูหน่อยนะขอร้องละนารูโตะ เอส อาร์ มาแล้วสีแดงโอ้ซากุระแน่นอนแบบนี้โอ้ ซากุระโอ้โหนี่ เอส อาร์ จริงเหรอเนี่ยโอ้ซากุระสวยมากเลยอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าหมัดอัคคีนะฮะโอ้ ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมเออคืออย่างน้อยได้ตัวละครที่กูชอบนี่กูว่าโอเคแล้วนะฮะและเวลานี้ก็มาถึงนะฮะซองสุดท้ายขอร้องล่ะครับมึงช่วยได้นารูโตะสักทีนะครับคือเรามีเวลากันแค่สาม อี พี นะเพื่อนนะเออคือจะออกมาก็รีบๆออกคือซองแรกเนี่ยมึงก็รีบไปนะครับผมคือมึงค่อยๆเอ้ยนี่เราได้คิซาเมะว่ะเอ้ยเราเคยมีหรือเปล่าวะเนี่ยเออไม่จำไม่ได้เหมือนกันใบต่อมาซาสึเกะโอเค ใบนี้ไม่ค่อยออกแต่ว่าใบต่อมาก็โจจิและใบสุดท้าย เอ้ยหัวโอ้หัวอย่างงี้เออเอ้า double โจจินี่ว่ะเยดโดนะฮะเออ คือจะบอกว่า อี พี นี้เกลือก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเออซองแรกมึงออก ยู อาร์ นารูโตะมาเลยนะ <laughs> เออนะฮะซึ่งก็มีแค่นั้นจริงๆครับวันนี้นะครับผมก็ปิดท้ายกันด้วยโจจินะครับผมเออมาแบบ double กันเลยทีเดียวก็นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่เราได้ใน อี พี นี้นะครับคือใบซากุระใบเนี้ยผมค่อนข้างชอบมากนะครับผมนะดูซิมีอะไรอีกรุ่นสี่ใบนี้ก็ ใช้ได้นะแต่เออเอากูชอบใบนี้ก็ได้อะชิบหายนะครับผมเป็นการชอบที่ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่คือกูเห็นหัวเหลืองมากูก็คาดหวังเป็นนารูโตะแล้วไงเออนะครับผมเออมีใครอีกใครอีกใครอีกก็แน่นอนนะครับใบสุดท้ายที่เราชอบก็ต้องเป็นนารูโตะอยู่แล้วนะฮะต้องเรียกว่าใบแรกดิแม่งออกซองแรกเลยเรียกได้ว่าเอ่อสำหรับ อี พี แรกนะฮะนี่คือสามใบที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมคือโอ้โหนารูโตะนี่ผมบอกเลยว่าใบนี้โคตรสวยนะฮะคือแบบ ถูกใจไวจี๊ดมากคือมันจะมีเอฟเฟกต์สีทองทองตรงร่องตรงเสื้อของนารูโตะด้วยนะที่มันเป็นลายอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเออเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะแล้วตัวทรงอักษรอะไรเงี้ยก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังจริงๆส่วนรุ่นสี่เนี่ยนะฮะก็ผมรู้สึกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันคุมโทนมันออกไปเหลืองเกินไปหน่อยนะครับผมก็ประกายแสงสีทองอะนะเออก็ก็ทองจริงแหละนะฮะไม่เถียงนะครับผมแล้วคือ pose มันเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยเยอะมากนะฮะคือนี่มึง เอส เอส อาร์ จริงเหรอวะเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะชอบนะครับผมส่วนซากุระนะครับอุ้ยใบนี้ผมชอบมากเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผมถึงแม้จะเป็นแค่ เอส อาร์ ก็เถอะนะเออคือ pose มันเท่อะนะก็นั่นแหละคือคลิปแรกของเรานะครับผมน้องๆคิดว่าเกลือกันหรือเปล่านะครับก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับผมไม่เกลือนะครับซองนี้ไม่เกลือแล้วนะครับผมเพราะว่าเปิด อี พี แรกมากูได้นารูโตะ ยู อาร์ มาแบบนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าต่อจากนี้เนี่ยลุ้นแค่ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ก็พอนะครับผมซึ่งเฮ้ยมันต้องออกอยู่แล้วดิมาโถ มันจะไม่มีมันก็เกินไปอ่ะเออเรียกได้ว่า อี พี แรกเราเปิดมาเนี่ยสวยงามขนาดนี้แล้วนะครับผม อี พี ต่อๆไปมันก็ต้องมาสิวะแล้วไหนเราจะมีอีกสองกล่องที่เหลืออีกนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับผมซึ่งกูคิดว่ากูน่าจะอัดต่อจากนี่เลยนะฮะเพราะกูรู้สึกว่าแม่งกำลังมันเลยแล้วก็ถ้าใครอยากดูนะครับผมเปิดการ์ด อี พี ก่อนๆเนี่ยนะครับผมจะแปะ playlist ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับเราทำมาทั้งหมดห้า อี พี แล้วนะครับรวมอันนี้ก็น่าจะหกนะไปแวะรับชมความเกลือของเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปไปเลยครับผม สวัสดีครับ